ดีทุกทท่าน,นนี้จะมาพูดประเด็นเรื่องโหลดเพลงนะครับโหลดเพลงลงแฟลตได้ให้ผู้สูงวัยผู้สูงอายุอืมพูดง่ายเนาะอันนี้ของหลวง่วงแกมาให้ทำให้โหลดเพลงลงแฟลตได้คือแกซื้อจากร้านมาพร้อมลำโพงที่บ้านแกนะ ชุดหนึ่งก็เจ็ดร้อยรวมทั้งแฟลได้ตัวนี้ก็เป็นยังไงไม่รู้ทางร้านไม่ลงเฟลงให้บอกให้มาลงให้คนอื่นมาลงให้ที่บ้านเด็กก็ลงได้นะแต่ประเด็นมันก็คือว่าการที่จะลงเฟลงจากมือถือลงแฟลได้นี่มันต้องมีอุปรกรณ์เสริมซื้ออุปรกรณ์เสริมมาหนึ่งตัวคือตัวนี้นะครับสายนี้ เขาเรียกว่าสาย OTG สายตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดไฟดูน,น,นี่อุปกรณ์เสริมนี่เขาเรียกว่าสาย OTG เสียบต่อกับมือถือแล้วไปเปิดเปิดระบบ OTG ที่มือถือแล้วถึงจะโหลดได้เมื่อสมัยก่อน4ปี5ปีที่แล้วเห็นเขาซื้อกันว่าตัวนี้ประมาณ อย่างยี่สิบก็มีนะตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับมันก็ขึ้นที่ราคามันก็แพงอยู่เหมือนกันนะสั่งจากแอปพูดได้นะแอปลาซดานะผมสั่งมาก็เกือบร้อยเหมือนกันนะเนี่ยออมแพดแพดได้ของพี่พี่ชายผมตัวนี้ตัวนี้ก็ประมาณเกือบสามสามร้อยเหมือนกันนะเนี่ยสองตัวนี้ก็ปลาเข้าไป เุืห้ารอีกนิดเดียวเองเก0หาร้อยล้วพงนี่แกได้มาจากเขาขายต่อให้แกประมาณสักสองอแกซื้อมาเลยว่าเอออยากเห็นผู้สูงไว้ยเขามีความสุขนี่แกก็ซื้อมาลวงว่วงอีกคนหนึงผมก็ลงทุนซื้อนี่มาโลดให้แกตอนนี้สมใจนี่มาเพิ่มเพ,มเพลง เดี๋ยวก็จะ,ะคืนให้แก่ที่บ้านคือผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เห็นเขามีความสุขทางใจที่ได้ฟังเพลงเก่าๆลารเก่าแล้วเขามีความสุขผมก็ดีใจด้วยเดี๋ยวผมจะเอานีไปส่งให้แก่นะครับไม่รู้ว่าแกอยู่บ้านเปล่าถ้าอยู่ผมจะถ่ายให้ให้ดูแต่ว่าเพลงนั้นจะถ่ายติด ได้หรือไม่มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ทาง่อง youtube ก็เลยไม่กล้าเปิดตอนนี้ผมก็พ่อนเสียงไว้นี่ก็อติดตามดูนะครับไม่มีอะไรมากยังแค่เห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของคนเราก็มีความสุขด้วยทำไปทำให้เขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะครับ เราไดลไปผสมกันนะครับส่งให้แก่ตัวนี้ของพี่ผมที่เปิดเมื่อกี้ผมพ่ชายดูว่าจะเป็นยังไงผมบอกแกแล้วว่าดับอยากได้เพลงแะไรก็จดจดมาก็จะลงให้แกคงนึกไม่ออกนะผมกดจัดให้เลยตามคําขอขอ ัยนี้ก็ต้องลุกทุ่งอะ่เอะเกะพอประมาณนะไว่ห้าสิบหกสิบนี่แหละอ่ะตามไปดูกันเลยนะครับมาถึงบ้านหลวงหวังแล้วแต่ไม่เจอแกแกไป็อหา้แกแคนเขาก็เลยพากไปหี่ที่มอ,มอยแทนแกก็ได้รับแล้วนะครับได้งูนะรอน รอแกมาแล้วแหะม่บอกปีฟ้ามังมันยังไมโอ้โหมาเต่านันฟอกเลไไฟอกเดี๋ยองนี้จะได้หันอ่าอดอกไม่บง ตันเส้นเนเ่ะห้าบาทห้บาทของเด็๋ที่เข่าั่นับตนาดนี้

ก่อนจะไม่ปางนนเนาะบงก่อนมือไข่าอานออนวลเอาใหม่น่ะเราต้องเอาพาไปตัวเลยเเเจ็ดกายมัน <c oughs> ดนนนูมันแตกมันมันม่เคยหล่อมดูดูดู Ăn <laughs> <laughs> nó. Ăn nhai ngã đấy đu. văn bán này quá được. À là kịp. Ngon này bây giờ tốt. Tạt trong tuốc và đều chắn nó. Mình con, ừ. xuống chân thành ừ, xuống chắc ói nè mà xói sói ừ. để chắc nhìn to ngắm nữa ừ. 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 Hãy <laughs> <laughs> subscribe ừ. cái sợ khai nói nắng Khang ข้างบ้านอ๋อทุกก็มี ลวงผลยาเข้าฤดูนี้แล้วก็ชาวบ้านก็พากันนาตอกมาจากจักขายพันเส้นก็ห้าสิบบาท ต้องเอาไปตากแห้งก่อนครับแล้วก็มัดเป็นมัดเป็นร้อยเส้นอมัดเป็นร้อยเส้นเสร็จแล้วเปมามัดรวมกันเป็นพันเส้นต่อหนึ่งมัดแล้วก็ไปเอาไปรวมกันอีกทีหนึ่งก็เป็นห้ามัดห้ามัดเขาเรียกว่าหนึ่งมัดสองร้อยแปดสิบกว่าบาทประมาณนี้แหละครับห้ามัดนั้นก็เป็นห้าพันเส้นออกไม้บงมัด เป็นอีกหนึ่งมัดก็คือห้าพันเส้นหนึ่งมัดสองร้อยแปดสิบยาดถ้ารวมกันมัดข้าเป็นหนึ่งหมื่นเส้นก็มีสองมัดเอ่โอ้หงงเนาะสรุปง่ายง่ายคือนี่ได้แล้วเนี่ยห้าพันเส้นสองร้อแปดสิบก็หมื่นเส้นก็ประมาณจะหันเป็นท่อนห้าร้อยกว่าบาทข่อนแบบนี้ไม้บล็อ ต,ตรงนี้หรือตัดตรงนี้เอาตรงนี้ช่วงใน2สองข้อก็เอาก็ประมาณสักสองสามทอนนั้นช่วงนี้อแบบนี้ไม่เอาเล็กเขาเอาย่งนี้นขึ้นไปนี่ก็เล็กนี่เขาเรียกไม้บงเขาจะไปจักตอก นี่ได้อยู่เนี่ยแต่นี่ปลูกไว้เฉยๆเอามาให้ดูตัวอย่าง